สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี ย้อนหลังวันสงกรานต์นะคะ FC ช่วงสงกรานต์ เราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เราไปทำบุญ นะคะ คือก่อนวันสงกรานต์นะคะ ที่เราได้ลงคลิปไป เมืองกาญนะคะ FC ก็ หลังจากที่กลับมากรุงเทพ 2-3 วันนะคะ เพราะว่าเรามีงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์ประมาณ 15-16 นะคะ เราก็กลับไปที่เมืองกาญนะคะ ไปทำบุญ หลังบ้านก็ นำภาพนะคะ เป็นการเก็บตกภาพบรรยากาศการทำบุญนะคะ แล้วก็รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ FC ก็ จะได้นำภาพบรรยากาศนะคะ การทำบุญ เลี้ยงพระนะคะที่ไร่ลุงแซมนะคะ ไร่ที่เราได้ลงคลิปให้ FC ได้ดูในคลิปก่อนนะคะ ก่อนสงกรานต์ที่เราไป คุยงานแล้วก็ไปพักผ่อนกันนะคะ เรามาดูภาพบรรยากาศนะคะ ในงานเลี้ยง พระนะคะทำบุญเลี้ยงพระกันนะคะ FC ก็เป็นการทำบุญตามประเพณีนะคะ เราไม่ได้ เชิญแขกมากมายนะคะ ก็จะมีแค่ แขกผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆน้องๆกันเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะการรวมตัวกันก็จะลำบากนะคะ FC เราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ
ไร่ ลุงแซม ไร่ลุงแซม ขอเสนอฉาย วันสงกรานต์ ปีพ.ศ. 2565
1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 1 2
แม่น้อยแม่ปุ๊
1 2 3 4 5 1 2
คุณปู
1 2 3 4 test 1 1 2 3 4 1 2 3 4
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
1 1 1 2 3 4 โล test 1 2 3 4
เปิดเพลงใส่ด้วยไหม เปิดตัวใส่นี่ เชื่อมไอ้นี่ไปด้วย แล้วก็ใหม่ด้วยมันเชื่อมกัน ครับเชื่อม YouTube ไง เอาไปเชื่อม
นั่งฮะ ยืนได้แต่ลืนนั่งไป นั่งตะเลยมานั่ง
ผมว่าดีกว่าเพราะว่า มันดูมันเล็ก แต่เย็นนี้มันแบบไม่เรื่องมากไงไม่ต้องมานั่งชาร์จ
ด้านนี้เลยครับ
1 2
หมดเลยครับ
1 2 3 4 S S 1 2 3
โอเคโอเคเดี๋ยวลุงมา หมดเลยครับ หมดเลยครับ
เอายังไม่หมดเลย
เดี๋ยว
ผลไม้ยก
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไม่ต้อง
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาไว้งั้นเดี๋ยวเผื่อพระ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพุท ธังสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ยันตัวโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเทวันตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังภเรอภิราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโกคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอัคคัปปะโตปโมทติสุนังสันตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจัตุยิตังธรรมจาริสุปทังทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังทินังปะทังทินัง
ก็หลังจากเสร็จการทำบุญเลี้ยงพระนะคะ FC เราก็ได้มีการรดน้ำขอพรนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ FC ก็ นำทีมโดย คุณพี่สุจิตาแก้วเงินนะคะ เป็นเจ้าของสถานที่นะคะ แล้วก็ท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ พาพวกเรา รดน้ำขอพร ผู้ใหญ่นะคะ FC ที่เรานับถือกันเนาะก็จะมีเพื่อนๆ พี่น้องนะคะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เชิญแขกมากมายเนาะเราไม่ได้เชิญ คนเยอะนะคะเราเอาแค่แบบคนรู้จักแล้วก็พี่น้องที่สนิทกันจริงๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิด นะคะ FC เราก็ต้องห่างกันนิดนึงนะคะเราไปดูภาพบรรยากาศในการ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่กันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ FC ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็ได้นำภาพนะคะเป็นการเก็บตกภาพนะคะอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ เราก็ได้เก็บตกภาพบรรยากาศมาให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ยังไงฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ FC คลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ